สวัสดีครับผมหมอดูจิตหมอดูเก้าห้าจิตสัมผัสนะครับผมมาให้เลขแนวทางวันเสาร์ นะครับวันที่สิบเอ็ด มิถุนายนสองห้าหกห้านะครับฮารี ฮานอยไม่ใช่ฮารี ฮานอยและมาเลนะครับผม วันเสาร์นะครับ เผื่อท่านจะเอานำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับเราจะให้จับสามชุดให้นะครับแต่เรา ชุดแรกเราจะจับให้เลขนำ เลขก่อนนะครับผม หนึ่งใบนะครับหนึ่งใบเป็นแนวทางในการ เลขเสี่ยงโชคในเลขวิ่งนะครับ เลขแรกคือได้ สองหกนะครับเลขสองและเลขหกนะครับหรือเป็นสองหกเก้าก็ได้นะครับแนวทางฮานอยนะครับ เลขเด่นนะครับสองหกเก้านะครับ เดี๋ยวอีกหนึ่งใบเราจับเลขให้เป็น แนวทางวิ่งมาเลนะครับมาเลได้สี่เก้านะครับหรือสี่เก้าหกนะครับ สี่เก้าหกหรือสี่เก้านะครับผม โอเคนะครับ เราจับชุดให้นะครับ ชุดแรกได้เลขสองสี่สองสองนะครับเลขสองสองนะครับ ได้สองสองนะครับ นี่วิ่งนะครับสองหกนะครับไม่รู้จะมาหรือเปล่าแต่เราอยากให้นะครับผม เลขชุดที่สองคือสี่แปดนะครับสี่แปดนะครับวันที่สิบเอ็ดนะครับวันเสาร์ที่สิบเอ็ดนี้ ฮานอยและมาเลนะครับ ฮานอยและมาเลนะครับวันเสาร์ที่ ที่สิบเอ็ดนะครับผม ก็วัน ใบเลขที่สามนะครับสามเจ็ดนะครับสามเจ็ด เลขสามและก็เลขเจ็ดนะครับไปที่ ใบที่สามชุดที่หนึ่งนะครับใบที่สามชุดที่หนึ่งนะครับ ต่อด้วยใบที่สี่ชุดที่ ชุดที่หนึ่งนะครับได้หนึ่งเจ็ดนะครับหนึ่งเจ็ดเลขหนึ่งเจ็ดจะมาหรือเปล่าไม่รู้แต่เราอยากให้นะครับหนึ่งเจ็ด นะครับ ต่อด้วยเลขหนึ่งเก้านะครับหนึ่งเก้านะครับ เลขหนึ่งเก้านะครับ ชุดแรกครบแล้วนะครับ ต่อเลยชุดที่สองนะครับ ชุดที่สองได้เลขเก้าตัวเดียวนะครับเลขเก้าอ๋อเลขวิ่งเหมือนเลขวิ่งนะครับเลขเก้านะครับ เลขเก้าตัวเดียวนะครับผม เลขที่ สองได้หกสองนะครับหกสองจะมาไหมตะกี้เราจับได้สองหกนะครับเลขวิ่งนะครับอ่าเลขซ้ำกันนะครับอาจจะมีโอกาสมาก็ได้ไม่มีไม่มาก็ได้นะครับผม ได้เลขหกสองนะครับ ใบที่สาม นะครับชุดที่สองนะครับได้เลขห้าห้าอสรพิษงูเห่านะครับ ได้เลขห้าห้านะครับเบิ้ลจะเบิ้ลไหม จะเบิ้ลไม่เบิ้ลเราไม่รู้นะครับแต่ขอให้มาแล้วกันนะครับ ห้าห้านะครับผม เลขต่อไป ได้เลขแปดนะครับเลขแปดเลขเดียวนะครับโอ้เลขแปดเลขเดียวก็คือได้ เก้าแปดแล้วนะครับเก้าแปดหกแปดนะครับเก้าแปดหกแปดนะครับเราได้เลขเดียวชุดแรกนะครับใบนี้นะครับ เก้านะครับเอาไปจับคู่กันได้นะครับ เลขแปดนะครับแล้วก็เลขห้าหกนะครับ ห้าหกนะครับเลขห้าหก โอเคนะครับ ผมก็อยากให้ถูกนะครับแต่ก็ไม่อยากให้เยอะนะครับแต่ก็ถ้าให้น้อยบางชุดมันก็ไม่เข้านะครับบางวันก็เข้าบางบางชุดก็ไม่เข้าแต่ก็อยากให้เข้าทุก ทุกหวยเลยว่างั้นนะครับ เราก็เลยให้เยอะนิดนึงนะครับแต่ก็แล้วแต่ท่านจะไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับ ได้สี่สี่นะครับอย่างที่บอกคือถ้าเราเอาเลข เลขวิ่งนะครับเลขวิ่งเดี่ยวนะครับไปวิ่ง นะครับแล้วเราก็ไปเลือกชุดนะครับที่มันมีเลขที่ท่านชอบนะครับ ก็อาจจะมีโอกาสนะครับเล่นน้อยนะครับได้น้อยแต่ ถ้ามาก็คือได้ถ้าไม่มาก็คืออดนะครับแต่ก็ชุดน้อยนะครับน้อยชุดนะครับ สี่สี่นะครับอย่างที่ผมบอกคือเลขเนี้ยสี่เก้านะครับวิ่ง แล้วแต่ท่านจะไปวิ่งนะครับ ชุดที่สองคือ ใบสองได้เลขเจ็ดนะครับเจ็ดตัวเดียวนะครับเจ็ด นะครับ ชุดที่สามใบที่สามนะครับผม ได้เลขสี่หนึ่งนะครับอ่าถ้าท่านชอบเลขสี่นะครับเราก็จะได้สี่เก้า สี่สี่ สี่ สี่หนึ่งหรือสี่เจ็ดก็ได้นะครับเพราะมีเจ็ดตัวเดียวนะครับถ้าเอาไปวิ่งจับคู่กันนี้ก็ได้นะครับสี่หนึ่งนะครับ นะครับเราอยากให้แต่เราก็ไม่รู้ว่าหวยมันจะออกอะไรเราก็ไม่ได้แม่นตลอดนะครับแต่นี่เป็นแนวทางในการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนะครับผม ได้เลขสามสี่นะครับอ้าวสามสี่ถ้าได้เลขสี่ถ้าสี่มานี่ก็โอเคนะครับ เราก็จะได้เงินนะครับ สามสี่นะครับ อีกหนึ่งใบใบสุดท้ายนะครับอ่าใบสุดท้ายนะครับเราได้เลข หนึ่งแปดนะครับโอเคถ้าเราชุด อันนี้ไม่มีชุดได้หนึ่งนะไม่มีเลขเลขวิ่งหนึ่งนะครับ หนึ่งแปดนะครับ ได้เลขหนึ่งแปดนะครับอ่าครบแล้วนะครับผม ครบแล้วนะครับทำการครบแล้วสามชุดนะครับ อันนี้สามชุดครบแล้วนะครับผม อ่า นะครับ นะครับชุดแรกเราได้เลข นะครับ สองสองสี่แปดสามเจ็ด หนึ่งเจ็ดแล้วก็หนึ่งเก้านะครับ สองสอง สี่แปด สามเจ็ดหนึ่งเจ็ดแล้วก็ หนึ่งเก้านะครับชุดที่สองเราได้เลข ได้เลขเก้าหกสองห้าห้าแปด แล้วก็ห้านะครับหรือท่านจะเอาไปเป็น ให้บอกเก้าแปดก็ได้นะครับเก้าแปดหกแปดก็ได้นะครับ เอาไป เอาไปจับคู่กันนะครับนี่ครับ ชุดที่สามได้เลขสี่เก้าสี่สี่ เจ็ดแล้วก็สี่หนึ่งแล้วก็สาม สี่นะครับ นะครับ เลือกเอานะครับ เลือกเอานะครับแนวทางนะครับอย่างนี้ผมบอกแนวทางนะครับผม ข้อสี่เก้านี่คือสี่เก้านี่คือเลขวิ่งนะครับสี่กับเก้าเลขวิ่งนะครับสี่เก้าเลขวิ่ง อ่าก็จะมีเลข ก็จะมีเลขอ่าสี่สี่เจ็ด สี่หนึ่งแล้วก็สามสี่แล้วก็หนึ่งแปดนะครับ เลขวิ่งคือสี่เก้านะครับ ฮา ฮานอยและมาเลนะครับหรือเอาไปวิ่งมาเลก็ได้ครับสี่เก้าหกนะครับสี่เก้าหกนะ ส่วนอันนี้เป็นเลขวิ่งนะครับ เลขวิ่งสองหกนะครับสองกับหก สองหกเก้านะครับท่านเอาไปวิ่งนะครับเผื่อท่านจะมีโชคมีลาภนะครับหรือจะไปเลขวิ่งอย่างเดียวครับสองหกเก้าสี่นะครับสองหกเก้าสี่นะ เริ่มเยี่ยมอันนี้ครับสองหกเก้าสี่นะครับ สองหกเก้าสี่นะครับเลขวิ่งท่านจะไปจับคู่วิ่งเอาได้นะครับผม โอเคนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับ กับการถูกหวยฮานอยและมาเรนะครับ ก็ขอให้ท่านร่ำ ร่ำรวยตลอดปีโชคดีตลอดชาติหากท่านชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้หมอดูสายธรรมเก้าห้าจิตสัมผัสนะครับ เพื่อจะได้ทำคลิปใหม่ๆคลิปดีๆนะครับมาฝากมา ให้ท่านเป็นแนวทางนะครับในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับ เราพยายามจะปรับปรุงทำให้ดีที่สุดนะครับหากท่านมีข้อ ติชมนะครับก็ขอให้ฝากไว้ใต้คลิปนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขร่ำรวยร่ำรวยทุกท่านนะครับ สวัสดีครับไปแล้วครับบ๊ายบายครับ